วิทยาลัยทอ ผู้เฒ่า ทอผู้ไทย บ้าน ตำบล คำชะอีนะทั้ง14หมู่บ้าน นะบัดนี้นะได้ จังหวะเวลา นะอันเหมาะควรแล้ว นะในนาม วิทยาลัยทอผู้เฒ่า นะจะได้ประกอบพิธีนะน้อมถวาย ความอาลัยในสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนะโดยลำดับไป นะขอทุกคนอยู่ในความสงบนิ่ง
แสงสว่างเลือน
ในนามวิทยาลัย ฒ.ผู้ไทตำบลคำชะอี ทั้งสี่โรงเรียน ขอน้อมถวายความอาลัยในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี ในการนี้ขอเราท่านทั้งหลาย ได้สำรวมจิตเจริญจิตตภาวนา ด้วยอาการสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที ขอเจริญพรร่วมปฏิบัติพร้อมกัน
มาแทน ดวงใจไทยทั้งชาติแทบหยุดหมุน เมื่อทราบข่าวเศร้าที่มิอาจทาน พระแม่เจ้าดุจแสงดาวเหนือแผ่นดิน พระเมตตาโอบอุ้มในทุกถิ่นทุกทาง หยาดน้ำตาหลั่ง
ขัดข้องทางเทคนิคคลื่นหายไปนะขอเรียนเชิญเจริญพร โรงเรียนแก้งนาโนน ลงนามถวาย ความอาลัย7ท่าน มาแม่ นาง7ท่าน แก้งนาโนน7ท่านนั่งประจำเก้าอี้7ตัว เอามาเลยหนังเขียนซื้อจะซื้อไม่ได้ยากหรอก ไม่ได้มีพิธีอะไร ผู้ชายก็คำนับ คำนับแล้วก็ลงนาม ข้างละสาม ข้างละสาม โรงเรียน ทอ วิทยาลัยทอผู้เฒ่าทอผู้ไทยบ้านกกไฮ เตรียมตัวไว้ด้วยนะเตรียม นะผู้ที่จะลงนามไว้ด้วย เขียนซื้ออย่างเดียว เขียนชื่อตัวเอง เนาะบอขีดเส้นกระดาษนะมันมีเอาปากกาไหม ขีดเส้นกระดาษนะ จัดจีบ ดึงหัวมันอ้อ เสร็จแล้วก็ลุกยืนรอก่อนรอเพื่อนก่อน คนไหนเสร็จแล้วก็ยืนตรงรอ เอา คำนับ โรงเรียนกกไห่ โรงเรียนต่อไปโรงเรียนคำชีศรีกปาดเตรียมตัวไว้ด้วย อันนี้กกไห่ พลิกคืนนี้แผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนซื้อ ลุกยืนขึ้น โรงเรียนคำชะอีศรีกปาด แล้วคัดผู้แทนของแต่ละโรงด้วยโรงละหนึ่งท่าน เพื่อรับมอบถ้วยรางวัลกีฬาวิทยาลัยทอผู้เฒ่าด้วย อีกหนึ่งท่าน พร้อม ถวายคำนับ เชิญลงนาม โรงเรียนบ้านห้วยทราย เตรียมตัวด้วย ลุกยืนขึ้น ถอยออกจากเก้าอี้น้อยนึง ถวายความเคารพ โรงเรียนห้วยทราย ถวาย ความเคารพ ลงนาม ลุกยืน ถวายความเคารพ เรียนเชิญ ผู้แทนของโรงเรียน4โรงเรียน ได้รับมอบ ถ้วยกีฬา วิทยาลัยทอผู้เฒ่าปีพุทธศักราช 2568 นะเพื่อเป็น ส่วนเป็นสมบัติกลางของวิทยาลัย นะ4ท่าน คือยังไม่ได้มอบตอนนี้นะแต่ตอนนี้นะรับมอบจากมูลนิธิหลวงปู่จาม มหาปุญโญ ก็ ให้นะพนมมือไหว้รับแล้วก็ถือไว้ เจริญพร เอาถือเลยเอา จับเอาเลย คนละถ้วย แล้วก็ถอยไป ถอยไป จะได้บันทึกภาพได้ นั่นแหละ ภาพจะได้งาม นอกนั้นพนมมือ อาตมาภาพในนามของ บุญญาธิการพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญในมณฑลพิธีถวายความอาลัย ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พันปีหลวงในวันนี้นะก็ขอเรียนเชิญ เจริญพรเป็นบุญเป็นกุศลกับ นักเรียน วิทยาลัยทอผู้ไทย ตำบลคำชะอีทุกท่านทุกหมู่บ้าน นะที่สละเวลานะแล้วก็ออกมานะร่วมกันในการ ทำกิจกรรมนะอันเหมาะอันควรอันเป็นแบบอย่างนะให้แก่อนุชนนะคนรุ่นต่อไปในระดับตำบลนะของพวกเราจากนั้นการพัฒนา การ ขับเคลื่อนนะให้เป็นไปด้วยความผาสุก ด้วยความร่มเย็น นะเมืองแห่งธรรมะเมืองแห่งธรรมชาติเมืองแห่งวัฒนธรรมนะเมืองแห่งคุณงามความดีนะเมืองแห่ง คุณธรรมนะพวกเราได้ฉาดฉายนะเป็นภาพเป็นความดีเป็นความงามนะไว้ในวันนี้นั้นอาตมาภาพนะในนามพระสงฆ์ในตำบลคำชะอีก็ขออนุโมทนานะเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะเป็นพละทางกายเป็นกำลังทางใจเป็นความพร้อมเพรียงสมัครสมานนะสามัคคีในเบื้องต้นนี้นะลำดับจากนี้นะก็ขอให้เราเปล่งนะวาจาสาธุนะ3 ครั้งนะพร้อมกันนะเพื่อเป็นการน้อมนะถวายบูชาคุณนะพระคุณเจ้าหลวงปู่จาม มหาปุญโญนะแล้วก็นะเพื่อเป็นการนะ ถวายพระราชกุศลนะในสมเด็จนะพระพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนะในคราวเดียวกันนะก็เปล่งวาจาสาธุนะพร้อมกัน 1 2 3 สาธุ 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 อนุโมทามิ นั่งก็ลำบาก ยืนก็ลำบาก นะ ฉะนั้นก็เอาประมาณนี้ เนาะ ก็ ท่านผอ.วิทยาลัยมีอะไรจะปรารภไหม ไม่มี ไม่มีก็เพราะว่ายืนนานแล้วส้นเท้าตรึงแล้ว นะก็ขอนะให้เป็นบุญเป็นกุศลก็รวมตัวกันนะก็เพื่อที่จะจัดกระบวน นะเอาลานวัดนี่แหละมันจะมีเครื่องเสียงนี่ อย่างก็เป็นแถวแถวกันเสร็จแล้วก็ค่อยต่อกระบวนกันไป แล้วอนุญาตให้ถ่ายภาพนะช่วงนี้ นะสัก15 นาทีได้ไหมนะเพื่อที่จะเตรียมตัวตั้งกระบวนเนาะ ตามสบาย นะคนที่จะลงนามนะต่อก็เข้ามาลงนามได้